ทีมงานโรงทานวิสัญญีโรงพยาบาลเลยครับผม มีแต่ผู้สาวน้อยขอวิสัญญีนะคุณนะโอ้ยโอ้น้องปอยก็มาแล้วครับผม วิดีโอ ภรรยาน้องปูนครับผมและคุณพี่ทหารมาด้วย และคุณป้าแดงครับผม ป้าแดงทำอะไรครับนี่นะ
เดี๋ยวทำลอดช่อง
ทำลอดช่องครับผมอ๋อลอดช่องกับคุณพี่ทหารครับผม โอ้คือแต่งคือแต่งตัวเป็นเป็นทีมดีแท้ว่าเนาะใส่เอี่ยมนะรักดีแท้ว่าเนาะ คุณป้าไม่ใส่เอี่ยมเลยเหรอ เอี่ยมหมดเหรอคุณป้า เราลอซองครับพอลอซองครับผม อืมอันนี้ อะไรครับคุณแม่อะไรครับเนี่ยนะ มีซัวค่ะมีซัวครับ เริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้วโรงทานวิสัญญีโรงพยาบาลเลยครับผม โดย ผู้เฒ่าพยาบาลห้องดมยาสลบโรงพยาบาลเลยครับ คุณนะ มีแต่ผู้จบจบงามๆครับคุณนะ สวยและใจบุญด้วยนะครับสวยและใจบุญด้วย <laughs> คุณแม่ก็มาเอาของทานครับต่อแถวยาวยัดของวิสัญญีต่อแถวยาวยัดพุนะโรงทานวิสัญญีนะ คุณนะ ป๊าด โรงทานวิสัญญีตอนนี้แถวยาวมากพี่น้องพุนะโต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 พุนะ ยาวจังโรงทานวิสัญญียาวจังพี่น้อง เพราะเราแจกของมีคุณภาพครับ <laughs> ทานเราเป็นของทานมีคุณภาพเดี๋ยวบริเน้นปริมาณครับผม เน้นคุณภาพครับเราเอาของดีมาทาน เพราะว่า อยากให้ทุกท่านได้รับประทานของดี แน่นอนก็ มีสัวอยู่ข้างในครับมีสัวอยู่ข้างใน มีสัวพี่น้องมีสัวแพ็กเกจที่ใช้ก็เป็นแพ็กเกจที่ไม่ทำลายโลกนะครับผม เป็นบอแมนกองโฟมนะพี่น้องเป็นกองที่ไม่ทำลายธรรมชาติคุณนะ ชานอ้อยเหรอครับผม ป้าทำมาจากชานอ้อยนะ แน่นอนใช่ปะ สวัสดีจ้าคุณแม่คุณสวยบริการเองครับผม มีสวะครับมีสวะ คุณนะ ข้างน้องอะยุ่มยำยุ่มยำแล้วพวกพี่น้องแถวยาวจนฮอตกว่าโรงทานวิสัญญีพี่น้อง วิสัญญีโรงพยาบาลเลย คนเสร็จแล้วพี่น้อง สวดเสร็จแล้วสวดอภิธรรมเสร็จแล้วคนเบิ้นวันเบิ้นวันออกจากศาลาหลายเติบก็เมื่อนี้นะ คนมาหลายเติบครับผม คณะศรัทธาญาติโยม เพิ่นสวดซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อสวดอภิธรรมทุกมื้อ แต่ว่าการแสดงพระธรรมเทศนาสิมีวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันพระครับผม มื้อนี้วันเสาร์คนก็สิหลายแน่ จักหน่อยพุ่นน่ะ โรงทานเบิดไปเนาะเรียกให้แม่ออกแม่ตนบ่เนาะโรงทานนี้เนาะ รอบสุดท้ายพี่น้องโรงทานรอบสุดท้ายรอบนี้ รอบนี้บ่ได้รอบนี้เอาไว้ให้ คณะศรัทธาผู้ที่ฟังสวดเสร็จครับผม รอบแรกจอกแจกไปแล้วแต่ว่าเพิ่นสิกันไว้ครึ่งหนึ่งเอาไว้ให้อันพวกแม่ออกพอออกที่เขาไปสวดฟังสวดในทางในเนาะเพิ่นบ่ได้ออกมาเอาตอนแรกนะ เนี่ยเพิ่นสวดเสร็จแล้วเพิ่นก็ออกมาเอาครับผมนี่นะโอ้บุญวันบุญวัน เบิดไปโอ้ยเนาะเบิดแล้วไอ้แม่ค่อยบ่ได้คู่กันซ้ำ รอบแรกแจกหลายพอตีเนาะ อือรอบแรก อันนี้รอบสุดท้ายแล้วครับผม รอบแรกหมดไปแล้วไข่แน่แต่จงไว้ให้ครับผม อันบ่จงแมนเบิดครับนี่นะ
แล้วมาเพิ่นฟังธรรม
เออแล้วบ่ได้เพิ่นได้จงไว้ให้คนฟังธรรม <laughs> เวินวันเวินวันครับผม โอ้ย เสียดายจงไว้ให้รอฟังธรรมในหลายเนาะ
คนอยู่ข้างในนะเต็มเลย
ฮันเนาะ